เอาละครับพี่แอนครับ สิ่งที่อยากจะให้พี่แอน พูดถึงแล้วก็ฝากถึงอ่ะ ผมว่าคนที่มันมาดูเนี่ยครับก็จะมี โค้ชผู้ฝึกสอนหลายๆคนนะครับ อาจจะมีต้นทุน คล้ายๆกับพี่แอนนะก็คือย้อนกลับไปเป็น10 กว่าปีก่อนก็คือแบบไม่พร้อมอ่ะนะครับรถราหรือว่างบประมาณทำทีมคือพูดง่ายๆมีใจอ่ะนะครับมีใจอยากจะ สอนเด็กมีใจอยากที่จะส่งเสริมเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าอย่างที่พี่แอนบอกสมัยก่อนก็เรื่องของความรู้แท็คติกอะไรมันก็ยังแบบไม่เยอะใช่ไหมครับ ทีเนี้ยพี่แอนครับ อยากพี่แอนช่วยแบบ ฝากอะไรถึงหน่อยว่าถ้าคนที่อยากจะเริ่มต้นการเป็นโค้ชผมพูดตรงๆว่าอย่างถ้าคนที่เขาเป็นนักกีฬาทีมชาติอดีตทีมชาติหรือว่าเคยเล่นมาก่อนแล้วมาเป็นโค้ชมันไม่ยากอะต้นทุนเขามาเยอะ ใช่ไหมครับแต่ด้วยพี่แอนโอเคเนี่ยพี่แอนมาจากบอลเดินสายนะครับไม่ได้เป็นนักกีฬาอาชีพ หรือว่าไม่ได้มีต้นทุนว่ามีชื่อเสียงอะไรมาก่อนอย่างเงี้ยนะครับ อะไรที่ทำให้ มันประสบความสำเร็จได้แล้วก็ยืนหยัดได้อยู่ในวงการนี้อย่างยาวนานนะครับพี่แอนช่วย บอกเคล็ดลับตรงนี้หน่อยครับ
พี่ จริงๆก็ไม่มีใครเวลาไปสัมภาษณ์ที่ไหนนะครับหรือแบบเวลาพูดคุยกันเนาะ ไม่มีใครถามคำถามนี้เลยนะไม่ค่อยมีคนถามนะว่า ถ้าสมมติ ถ้าอยากจะเป็นโค้ชหรือแบบคุณสมบัติของคนที่เป็นโค้ชอันนี้พี่ว่ามันมีน่าจะมีในตำรานะ น่าจะมีในตำราน่าจะมีในเนื้อสาระวิชา
ครับครับ จรรยาบรรณของผู้ฝึกสอนอะไรต่างๆอะไรเงี้ยมีพี่
แต่ถ้าส่วนตัวพี่ใช้คำว่า FUTSAL เนี่ยครับเป็นธีมในการเป็นโค้ชเลยครับ
อืม
FUTSAL FUTSAL เนี่ยแหละครับ ตัว F เลย
ครับ
feeling ครับ feeling
อืม
มันต้องมีอารมณ์ร่วมหมดเลยมันต้องรักอ่ะมันต้องมีอารมณ์ร่วมกับฟุตซอลเลยนะ ถ้าวันนี้เราจะเป็นโค้ชฟุตซอล แต่เราเดินเราวิ่งเราขับรถไปแล้วผ่านสนามฟุตซอลที่มีเด็กเล่นอยู่ เราไม่ แม้กระทั่งจะเหลือบมองเลยอ่ะ
อืม
นั่นไม่น่าเป็นหน้าเป็นโค้ชอ่ะ สำหรับพี่นะ คือพี่เนี่ยโอ้โหมัน อยู่ในกระแสเลือดหรือไงก็ไม่รู้ครับมันเห็นไม่ได้อะมันต้องจอดมันต้องชะลอดู หรืออย่าง ฟุตซอลคอนติเนนตัลที่เพิ่งจบไปเนี่ยครับที่ทีมชาติอุ่นเครื่องเนี่ยครับ มันต้องดูอ่ะมันต้องศึกษาเราไม่ได้ดูไลฟ์สดก็ต้องไปกลับไปดูเทปอะครับเพราะว่า มันต้องอยู่ในสายเลือดเลยอ่ะมันต้องมีอารมณ์ร่วมอ่ะมันต้องมี feeling ครับ
ครับ
อันตัวที่สองของฟุตซอลคือตัว U understand ตัว U understand ต้องเข้าใจเลยครับ
อืม
เราต้องเข้าใจนี่คือ เสียสละเราต้องเข้าใจว่าเราต้องทุ่มเวลาเราต้องทุ่มเทให้กับเขาครับ เราต้อง
อืม
เข้าใจก่อนว่าเราเป็นโค้ชนะเราไม่ใช่ คือถ้าเราเป็นโค้ชมืออะไรอะที่เอาค่าตอบแทนมาเป็นที่ตั้งอะ มันก็จะจบเป็นหน้าที่เป็นเหมือนทำงานอะถ้าเราเป็นโค้ชแบบรับเงินเดือนแล้วก็จบมันก็ ที่ว่า มันก็ไม่น่าจะเป็นโค้ชที่ดีได้อะเพราะนั้นมันต้องเข้าใจอะเพราะนั้น
อืม
พี่ป๊อปชอบคำหนึ่งของอาจารย์บงการนะครับที่อาจารย์บงการสอนครั้ง เป็นวลีแรกในการสอนเด็กสอน ผู้สอนครั้งนั้นเลยก็คือการเป็นโค้ชฟุตซอลที่ดีอ่ะ ต้องเป็นโค้ชชีวิตให้นักเตะด้วย
อืม
นะเพราะนั้นเราต้องเข้าใจเราก็ต้องเข้าใจตัวนักเตะด้วยว่าโอ้โหมันต่างพ่อต่างแม่ คนละพ่อร้อยพ่อแม่มาอยู่ร่วมกันเนี่ย
ครับ
มันต้องเข้าใจเขาด้วยว่าเขาเป็นลักษณะเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เข้าใจความคำว่าฟุตซอลด้วยนะว่ามันต้องอยู่กับมันต้องทุ่มเทมันจริงๆ เพราะนั้น
ครับ
มี feeling คือมีอารมณ์ร่วมมีความเข้าใจแล้วตัวที
อืม ครับ
คือ ต้องมีทีมงานที่ดีมันต้องสร้างอ่ะมันต้องมี team building เราต้องทำ team building ให้ได้
อืม
ก็คือสร้างทีมงานให้ได้
ครับครับ
การเป็นโค้ชที่ดีเราไม่มีทีมงานเลยเราปราศจากทีมงานเราปราศจากผู้ช่วยมือขวาชั้นดีเราปราศจากนักวิทยาศาสตร์การกีฬาชั้นดีเราปราศจากโค้ชผู้รักษาประตูชั้นดี มันทำทีมให้ประสบความสำเร็จยากเพราะฉะนั้นมัน โค้ชเนี่ยมันไม่ใช่ one man show ได้นะ มันต้อง
ครับ
เป็นทีม
อืม
ที่โชคดี ที่ได้ โค้ช หลากหลายมากนะอย่างเช่น มีโค้ชอย่างมือขวาพี่อะโหพี่นัทก็เป็นคนหนึ่งที่แบบก็เป็น อยู่กับพี่มาตั้งนานเป็นผู้ช่วยโค้ชจนตอนนี้ก็เป็นโค้ชเองใช่ไหม หลายๆคนเนี่ยที่อยู่กับทีมอย่างพี่เกมใช่ไหมครับโค้ชเกมทาริน อย่างพี่ดุลบางดุลเนี่ยเป็นโค้ชวิทยาศาสตร์การกีฬาซึ่งเป็นลูกศิษย์อาจารย์ธนากรไข่มุกศิษย์ของอาจารย์เกษตร อาจารย์ธนากรก็เคยมาเป็นทีมงานนนท์เพราะฉะนั้นอาจารย์ธนากรก็เป็นทีมงานที่แบบมีคุณภาพมากมีศักยภาพมาก แล้วก็เราขาดตรงนี้ไม่ได้เลยหรือผู้สับโค้ชผู้รักษาประตูอย่างพี่บอยตอนหลังๆก็มาเปลี่ยนเป็นโค้ชประตู พี่อู๊ดเนี่ยช่วงหลังๆก็มาเป็นโค้ชอู๊ดบางอู๊ดก็มาช่วยเป็นโค้ชผู้รักษาประตูเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ถึงให้ความจำเป็นให้ความสำคัญเรื่องนี้มากเลยว่า นอกจากจะมีตัว F คือมีอารมณ์ร่วมมีความเข้าใจและ understand และ team building ต้องสร้างทีมงานให้ได้ เพราะฉะนั้นการเป็นโค้ชที่ดีต้องมีทีมงานที่ดีด้วยเหมือนกัน
ครับ ครับผม
ฟุตซอลค่ะตัว S
ต่อไป ตัว S อืม
ตัว S ก็ มาจากสปิริต ขาดไม่ได้เลยสปิริต
อืม
การเป็นโค้ชกีฬาต้องรู้จักแพ้ชนะรู้จักให้อภัยเพราะนั้น
ครับ
ถ้าเราจะเป็นโค้ชเราสอน ความมีน้ำใจนักกีฬากับเด็กเราไม่ได้โอ้โหเหนื่อยแล้วครับไม่น่าเป็นโค้ชที่ดีได้เลย เพราะนั้นก็ต้องมี
อืม
อันนี้พี่ไม่พูดถึงเรื่องแท็คติคนะ เพราะนั้นเราต้อง
ครับครับ
คำว่าแท็คติคเนี่ยแท็คติคเทคนิคกลยุทธ์ต่างๆมันจะอยู่ในเรื่อง understand ก็คือมันถ้าเราเข้าใจมาเป็นโค้ชก็ต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมใช่ไหมฮะ เพราะนั้นแท็คติคเทคนิคที่จะให้ไปอยู่ตรงของเรื่องของ understand S คือ
อืม
spirit เพราะนั้น spirit ต้องเรื่องสำคัญตัว A
ครับ
ฟุตซอล ตัว A อันนี้สำคัญมากเลยพี่ชอบมากเลยตัวเนี้ย คือ art คือศิลปะ
ผมขอเดาได้ไหมพี่
อ้าว
อ๋อ art นะโอ้โห
ใช่ถูกต้อง
แหมผมเดาผิดถ้าผมจะเดาผมจะเดาคำว่า attitude หรือทัศนคติแต่ผมมองว่าพี่ สุดยอดกว่านั้นพี่ใช้คำว่า art มันใช่พี่ พี่เชื่อไหมว่าเกมฟุตซอลบนโลกใบเนี้ยไม่เคยมีเกมไหนเลยที่เหมือนกันสักเกมพี่ เพราะแต่ละเกมมันคืองานศิลปะจริงๆโหผม
ใช่
สุดยอดพี่ ต่อเลยครับเชิญเลยครับ
ใช่ครับ พี่ก็เลยมองว่า มันไม่ใช่ศิลปะในการใช้แท็คติกศิลปะในการใช้เทคนิคต่างๆไม่พอนะมันต้องศิลปะในการครองคน ครองใจครองงานโอ้โหมันต้องใช้ศิลปะในการ ที่จะต้องทำงานร่วมกับผู้อื่นต้องใช้ศิลปะที่จะต้อง
อืม
กับเด็กเด็กมันมีปัญหาอย่างที่บอกสุดท้ายก็วกกลับมาว่าต้องเป็นโค้ชชีวิตมันด้วยอ่ะเฮ้ยเปล่าวันนี้มันไม่สบายมันไม่ละลาเราโอ้ใส่อารมณ์เต็มที่ทำไมไม่มาวะอย่างนู้นอย่างนี้สุดท้ายเด็กก็อาจจะ
อืม ครับ
ขาดใจในการจะมาฝึกซ้อมขาด อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเราต้องเข้าใจตอนนั้นมันต้องใช้ศิลปะมันต้องมีลูกบูลูกบุญโหจะเอาเด็กคนหนึ่งที่เกเร
อืม ครับ
มันเยอะนะเรื่องอาร์ตเนี่ยโห
ต้องมีวา ทศิลป์นะต้องใช้วาทศิลป์ด้วย
มันต้องใช้ art เลยอ่ะต้องใช้ art เลยครับ
อืม ยอดครับ เขาถึงบอกว่าฟุตซอลเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์จริงๆนะพี่นะตัวสุดท้ายครับผม
ครับ ตัว L
ตัว L ครับ
คือ leadership ครับ
อือหือ
ก็คือความเป็นผู้นำ
ความเป็นผู้นำ ครับผม
ใช่ครับ นำในที่นี้คือต้องกล้ารับผิดนี่นะ รับชอบอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องรับผิดด้วย
อืม
วันนี้ทีมแพ้ก็ต้อง
ครับ
เฮ้ยซ้อมไม่ถึง อย่าโทษเด็กอย่างเดียวอ่ะมันต้องโทษโค้ชด้วยมันซ้อมยังไงให้เด็กมันซ้อมไม่เอ้ยมันเล่นอะไรเงี้ยครับ เพราะนั้น
ครับ
เราต้องมีภาวะผู้นำเราต้องยอมต้องกล้ารับผิดชอบนะครับกล้ารับผิด
อืม
กล้ารับชอบแล้วต้องกล้ารับผิด บางครั้งขอโทษเด็กบ่อยมากพี่
สำคัญมาก
เพราะว่า
ครับใช่
พี่ผิดเองพี่วางแผนเอง คราวหน้าเอาใหม่อะไรเงี้ย เราต้องยอมรับว่าเขาอย่างนี้อย่างนี้พี่อาจจะวางแผนผิด
อืม
ถ้าเรารู้สึกว่าเราวางแผนผิดก็ต้องยอมรับแต่ถ้าเรารู้ว่าเราวางแผนดีแล้วแล้วเด็กไม่ได้ทำตามอย่างนั้นก็ ต้อง support เด็กไปนะ ใช่ไหมครับใครจะมาว่าเด็กไม่ได้อย่างกองเชียร์บางครั้งเราก็
ครับ
บอกไม่ต้องสนใจไม่ต้องไปสนใจเขาไม่ต้องไปสนใจแฟนคลับบางทีเขาด่าลงมาใน Facebook อะไรเงี้ยเฮ้ยไม่เป็นไรพี่
อืม
ยัง support เราอยู่นะพี่ยังเข้าใจอยู่นะไม่ต้องกังวลพี่ยังเชื่อใน การเล่นในแนวทางของเราอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นความเป็นผู้นำเนี่ยต้องสูงครับเพราะนั้นความเป็นผู้นำ
อืม
ก็อย่างที่สุดท้ายก็เนี่ยครับมันต้องมี attitude มีทัศนคติที่ดี นะครับมันต้องเสียสละโอ้คำว่า leadership เนี่ยมันเยอะมากเลยนะมันต้องมีความเสียสละมีความเป็นให้รู้จักเยอะๆมากกว่ารับอ่ะ มากกว่าเอาอ่ะ มีหัวใจของการเป็นโค้ชอยู่เนี่ย6อย่างเนี่ยครับ
ครับ ผมถือว่า
ดังนั้นพี่ก็เลย
สมบูรณ์มากพี่แอน
มี